นี่นะก็คือ มันทำทำได้อยู่แต่มันติดที่ alarm เอช เอ เนี่ยมันบอกอุณหภูมิเตือนผมดูในคู่มือแล้วแต่ว่าเวลาสมมุติปิดใหม่หรือถอดปลั๊กหรือไฟตกไฟดับเนี่ยนะเวลาเปิดเนี่ยมันจะเตือน ไอ้ เอช เอ นั่นแหละ มันจะเตือนเนี่ยมันจะเตือนแบบนี้แหละ เอช เอ เนี่ยแต่ตัวเนี้ยมันก็หน่วงคอมนะพอถึงเวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีมันก็ต่อคอมก็ทำงานเนี่ยแหละแต่ว่าตัวนี้ไม่หายเสียงดังจะเสียงดังไปเรื่อยๆนะต้องมากดเซตทีนึงมันถึงจะหาย คือเราอยากจะล้างตัวนี้ออกอะที่มันติดมันเป็นเดิมมันเป็นของตู้แช่แข็งเนี่ยแหละผมหาวิธีผมกดแล้วกดเซตแล้วก็กดอ่าลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ยลองลองปิดเปิดใหม่ล้างแล้วก็ไม่ไม่ออก กดนี้เสร็จแล้วก็กดลูกศรชี้ลงล้างอีกก็ไม่ออกนะผมเซตอุณหภูมิเนี่ยเซตได้อยู่ เนี่ยกดปุ๊บมันจะหายนะเห็นไหม คือเข้าหมวดหมู่ก็เข้าได้อยู่นะแต่ว่าผมพยายามแกะดูเนี่ยถ้ากดค้างเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิ มันจะเป็นอุณหภูมิของ อ่าของเนี่ยอุณหภูมิที่เซตไว้เนี่ยสองเซตไว้สองละ แต่มันสามารถปรับตั้งได้อยู่ อันนี้อุณหภูมิที่ทำความเย็นได้สิบหกละ ไม่ต้องต้องปิดเปิดใหม่โอ้เมื่อกี้นี่ตัด มาดู กดค้าง เมื่อกี้มันจะให้ตัดอยู่นะ อ้าวทำไมไม่ตัดละ นะตัดเนี่ยเห็นไหมมันจะตั้งอุณหภูมิเซต ตั้งอุณหภูมิตัดคอมเซตคอมได้นี่ ผมตั้งที่สองมันตู้แช่ธรรมดาเนี่ยแหละ จากนั้นมาตั้งเสร็จแล้วก็กดเซตเนี่ย อุณหภูมิข้างในตู้มันทำได้สิบเจ็ดแล้ว